ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ จากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารับซื้อนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับ ประเภทเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญหายากนะครับ ลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำนะครับสาระความรู้นะครับให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับก่อนเก็บสะสมกันนะครับเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับประเภทเนื้อเกินนะฮะ ประเภทเนื้อเกินที่มีราคานะครับ ลักษณะแรกเห็นไหมครับ คือเหรียญ10 บาท2 สีนะครับ รัชกาลที่9นะฮะด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เห็นในวงกลมไหมฮะนี่คือเนื้อเกินลักษณะนี้นะครับแนะนำนะครับ แนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับพบเจอนะครับ พบเจอนะเก็บหากันได้แล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับมีการเล่นหากันบ้างแล้วนะฮะบางส่วนนะครับ ในกลุ่มเล็กๆนะครับ คาดว่าอนาคตข้างหน้านะครับมีราคานะครับ นี่คือช่วงแนะนำนะครับช่วงแนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ เกี่ยวกับลักษณะเหรียญ10 บาทนะครับ รัชกาลที่9นะครับประเภทเนื้อเกินนะครับ ประเภทเนื้อเกินนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ สาระความรู้ดีๆนะครับจากทางช่องของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูชนิด ประเภทที่2กันนะครับเกี่ยวกับเนื้อเกินนะครับ นี่อยู่ในช่วงนะครับยังอยู่ในช่วงแนะนำนะฮะนี่คือเนื้อเกินนะครับบนพระเศียรเห็นไหมครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ นะฮะ ก็แนะนำนะครับให้พี่น้องนักสะสมนะครับถ้าพบเจอนะครับ ถ้าพบเจอก็เก็บหาสะสมกันก่อนได้นะครับ บางกลุ่มบางเพจนะครับก็พอมีเล่นหากันแล้วนะครับ พบเจออยู่นะครับ พบเจอพบเห็นอยู่นะครับว่ามีการซื้อขายกันบ้างแล้วนะครับ แต่ยังไม่นิยมเท่าที่ควรนะครับ ก็จึงมาแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับถ้าพบเจอนะครับเก็บหากันนะครับตอนนี้ทางช่องของเรายังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับลักษณะนี้นะครับไม่ใช่นะครับ ยังไม่รับซื้อนะครับ เป็นช่วงแนะนำให้พี่น้องนักสะสมเก็บหานะครับ นะฮะการส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ สำหรับ ส่งรูปมาประเมินราคาขอให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้านะครับถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับ รูปที่เราประกาศรับซื้อนะแต่ละคลิปนะครับ หรือคอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยนะครับทางด้านใต้คลิปก่อนได้นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคานะครับทางช่องทาง ID Line นะครับที่ให้ไว้บนหน้าปกคลิปนะครับและในตัวคลิปนะครับด้านซ้ายมือนะครับมุมซ้ายมือตัวเขียวๆนะครับ นั่นคือ ID นะครับ ก็แนะนำนะครับวันนี้ให้พี่น้องนักสะสมนะครับ พอจะได้ความรู้กันบ้างนะครับเกี่ยวกับลักษณะเนื้อเกินนะครับ ที่แนะนำให้เก็บสะสมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ประเภทเนื้อเกินเช่นกันนะครับกับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับ ลักษณะนี้นะฮะด้านบนพระเศียรก็มีเนื้อเกินนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างของพระบรมฉายาลักษณ์นะครับก็มีเห็นไหมเนื้อเกิน ลักษณะนี้นะครับ ก็มีเล่นหากันนะฮะได้พบเจอนะครับมีการเล่นหากันนะครับมีการซื้อขายกันนะครับ อยู่บ้างนะครับ อยู่บ้างแล้วนะครับ ตามเพจต่างๆนะครับ ก็มีการซื้อขายกันอยู่จริงแล้วนะครับ ได้พบเห็นมีการซื้อขายอยู่จริงแล้วนะครับ แต่ยังไม่นิยมเท่าที่ควรนะครับราคาก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ ทางร้านของเราก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ มาแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ เก็บสะสมนะถ้าพบเจอนะครับ ถ้าพบเจอเก็บสะสมกันก่อนได้นะครับ ถ้ามีโอกาสทางร้านของเรามีออเดอร์เข้ามานะครับจะได้ ประกาศรับซื้อท่านพี่น้องนักสะสมทุกท่านจะได้ มีมา จำหน่ายขายเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องนักสะสมนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกลักษณะหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ มาให้สาระความรู้กัน นะฮะ ลักษณะเนื้อเกินนะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับ นี่คือเนื้อเกินนะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับในกลุ่มนักสะสมเรียกเหรียญเรือนะครับ เหรียญเรือนะครับ เหรียญเรือนะครับ ที่มีราคาเล่นหากันนะครับ ที่พบเจอที่มีราคาเล่นหากันนะครับขึ้นอยู่ว่าเนื้อเกินนะมีกี่ก้อนนะครับมีกี่ก้อนมีกี่ลำนะครับเรือนะครับ เนื้อเกินหนึ่งที่สองที่สามที่นะครับนั่นคือเรือสองที่สองลำสามลำเลยนะครับ ราคาขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับว่ามีเรือจำนวนมากจำนวนน้อยนะครับ เรือลำเล็กลำใหญ่อีกนะครับเนื้อเกินนะฮะเล็กใหญ่ขนาดเล็กใหญ่นะครับราคาก็ต่างกันนะครับ ที่พบเห็นอยู่นะครับในกลุ่มนักสะสมที่ซื้อขายกันอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อนะครับ350เหรียญนะฮะที่มีออเดอร์เข้ามานะครับ ผมเคยซื้อรับซื้อไว้นะฮะ350เหรียญนะครับ ตามออเดอร์ที่สั่งมานะครับในก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับคาดว่านะฮะในเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีออเดอร์เข้ามาอีกนะครับ แต่มีออเดอร์เข้ามาอีกเราก็จะประกาศรับซื้ออีกนะครับประเภทเหรียญเรือนะครับ ลักษณะนะครับราคานะครับที่เล่นหากันอยู่นะครับ นะเบื้องต้นนะครับเรือลำเล็กนะครับ ที่พบเห็นอยู่นะครับเรือลำเล็กนะครับ ก็เล่นกันหลักร้อยนะครับ ขึ้นอยู่ว่านะครับเรือมีกี่ลำนะครับลักษณะนี้มีเรือสองลำเห็นไหมครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ ที่พบเห็นกันนะเล่นกันหลัก 300-400 บาทนะครับ 300-400 บาท นะครับ จึงได้มานำนะแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ นะมือใหม่นะครับถ้าพบเจอลักษณะนี้นะครับเก็บหาไว้เลยนะครับ ท่านมีโอกาสนะฮะได้ขายกับทางช่องของเราแน่นะครับ ในเมื่อที่มีออเดอร์นะครับเข้ามานะครับทางช่องเราจะได้ลงประกาศรับซื้อนะครับเกี่ยวกับเหรียญลักษณะมีเรือประเภทนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ โปรดกรุณานะครับดูคลิปกันให้จบนะครับ ว่าวันนี้นะครับเรามาแนะนำนะเกี่ยวกับเหรียญลักษณะเนื้อเกินนะ แล้วก็ มารับซื้อ ลักษณะไหนนะครับประเภทไหนนะครับราคาอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ช่วงแนะนำอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูช่วงรับซื้อกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญกับ เกี่ยวกับเหรียญนะฮะ10 บาทนะครับรัชกาลที่9นะครับลักษณะแปลกตลกหายากนะครับ แปลกตลกหายากยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับด้านซ้ายมือนะครับนั่นคือเหรียญปกตินะครับ ไส้ในนะครับไส้ในเป็นสีทองเหลืองเห็นไหมครับด้านนอกนะครับ เป็นสีเงินนะฮะ นะครับ สำหรับเหรียญขวามือนะครับเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นั่นคือเหรียญสีเงินนะทั้งเหรียญเลยนะครับทั้งไส้ในนะไส้ในก็เป็นสีเงินนะครับ ขอบนอกก็เป็นสีเงินนะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมนะฮะพบเจอนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับ ทางช่องทาง ID Line นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เราให้ 3,000 บาทนะครับ ลักษณะนะครับเหรียญลักษณะสีเงินนี้นะครับไส้ในจะเป็นสีเงินนะครับและเนื้อเหรียญนะด้านนอกนะครับกับไส้ในนะครับจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่คือวิธีการตรวจสอบนะครับ นะวิธีการตรวจสอบเป็นการตรวจเช็คนะครับ ว่าเหรียญนี้ชุบมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีน้ำยาบางตัวนะครับ ชุบได้เปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วเราก็มีวิธีการเช็คนะครับโดยใช้ น้ำยาบางตัวอีกเหมือนกันนะครับ เพื่อเช็คนะครับดูว่า เหรียญนี้นะที่ท่านส่งรูปมาประเมินราคานั้นที่ส่งเข้ามาขายกันนั้นนะครับ ได้เกิดการชุบมาหรือเปล่านะครับ ทางช่องของเรานะครับเช็คได้นะครับ ก็เลยแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ พบเจอแล้วนะครับเช็คดูก่อนนะครับ ว่าไส้ในนะครับกับเหรียญ ขอบนอกนะครับเป็นเหรียญ เป็นเนื้อเหรียญตัวเดียวกันหรือเปล่าครับ นะครับ เพราะว่าเนื้อเหรียญนะครับ ไส้นอกกับไส้ในนะครับ ขอบนอกกับขอบในนะครับจะเป็นเนื้อเหรียญเดียวกันนะครับ เหรียญประเภทนี้ลักษณะนี้นะครับมีอยู่จริงนะครับ มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็พบหากันค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ร้านดังนะครับ ร้านดังก็เคยประกาศรับซื้อนะครับราคาถึง 10,000 บาทนะครับ ราคาถึง 10,000 บาทนะครับ ตามข่าวตามข้อมูลซื้อเข้าไปจริงนะครับ ซื้อไปหลายเหรียญนะครับ ในช่วงนี้นะครับราคาทำไมถึงตกลงนะครับเพราะว่า พบเจอกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพิ่มมากขึ้นทางร้านเราจึงให้ราคา 3,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับถ้ามีนะครับส่งรูปมาประเมินราคานะครับทางช่องทาง ID Line นะครับ สำหรับคลิปนี้นะไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะครับจงโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับสวัสดีครับ